ไปเที่ยวชุมชนมาแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวจะพาไปร้านคาเฟ่แถวๆจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างค่ะ
ครับ
เพราะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีค่ะ ได้ร่วมกันกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี เปิดตัวกิจกรรม Amazing Surat Coff Craft ค่ะ เพื่อเป็นการใช้สินค้าทางการท่องเที่ยวประเภทร้านคาเฟ่นะคะ ดึงดูดนักท่องเที่ยวสายเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีชั้น 1 ค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีเขาได้ร่วมกันกับศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี จัดกิจกรรม Amazing Surat Coff Craft ก็มีการดึงกิจกรรมด้านของร้านคาเฟ่นะคะ เพื่อที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยว เดินทางเข้ามาท่องเที่ยว แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถให้กับผู้ประกอบการร้านกาแฟในระดับ SME ในพื้นที่ อีกทั้งยังเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่วัตถุดิบท้องถิ่นสำหรับการนำมารังสรรค์เป็นส่วนประกอบของเครื่องดื่ม ซึ่งภายในงานนะคะก็จะมีกิจกรรม Coffee Talk ค่ะ เป็นการนำเสนอเมนูกาแฟที่ได้มีการรังสรรค์ด้วยวัตถุดิบท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นกาแฟไข่เค็มค่ะ กาแฟน้ำตาลจาก แล้วก็การโชว์ฝีมือจากบาริสต้าชื่อดัง รวมไปถึงมีกิจกรรมในการเวิร์กช็อปที่สามารถสร้างการรับรู้ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ
ด้านนางสาวมันธนาภูธนารักษ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องนี้นะครับว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะครับเป็นการสร้างบรรยากาศท่องเที่ยวในช่วงของ Green Season เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวของการเดินทางนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม Coffee Lover นะครับเดินทางเข้ามาในจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ก่อให้เกิดการขยายตัววันพักค้างคืนนะครับในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเพิ่มมากขึ้นและก็เป็นการต่อยอดการสร้างสรรค์นะครับเมนูเครื่องดื่มที่รังสรรค์จากวัตถุดิบท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักและก็แพร่หลายนะครับนำไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าทางการท่องเที่ยวครับ
และนอกจากนี้ค่ะภายในงานนะคะ ทางททท.เองก็มีการมอบสิทธิพิเศษค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเข้าร่วมงาน แล้วก็ใช้จ่ายภายในงานครบ 400 บาทขึ้นไป สามารถที่จะแลกรับของที่ระลึกนะคะ แล้วก็เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวค่ะมาสร้างประสบการณ์ในการเดินทางท่องเที่ยวร่วมกัน ภายในงาน Amazing Surat Coff Craft ได้จนถึงวันที่ 14 กรกฎาคมนี้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีค่ะ